เรามาต่อกันที่ข้อ หก นะครับ ข้อนี้โจทย์บอกว่าห้องขนาด เจ็ดคูณแปดคูณสองจุดห้า เมตร ห้องแสดงว่าบอกปริมาตรมานะครับ มีออกซิเจนบริสุทธิ์ที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส และก็ความดัน หนึ่ง เอ ที เอ็ม บรรจุอยู่ ถ้าออกซิเจนมีมวลโมเลกุล อันนี้ก็คือมวลโมเลกุลหรือมวลโมลาร์หรือ M ตัวนี้ตัวเดียวกันหมดเลย ถ้าจำไม่ได้ว่ามันคืออะไร เราดูหน่วยนะครับ ดูหน่วย มันก็คือกรัมต่อโมลนะครับ มวลโมลาร์ โจทย์ให้เราหาอะไรบ้าง ข้อแรกให้เราหาว่ามีออกซิเจนอยู่กี่โมล เราก็ใช้ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที เลย P ความดันเราจะใช้หน่วยไหน ผมถ้าผมใช้ หนึ่ง เอ ที เอ็ม นะ อ่ะ สมมติ ปริมาตรของผมนะครับ อันนี้กว้างคูณยาวคูณสูง ได้คำตอบออกมาคือ หนึ่งร้อยสี่สิบ ลูกบาศก์เมตร ถ้าคุณจะใช้หน่วยของความดันเป็น เอ ที เอ็ม คุณต้องเปลี่ยนปริมาตรให้อยู่ในรูปของลิตรนะครับ ก็คือคูณ หนึ่งพัน เข้าไป ก็จะได้ หนึ่งแสนสี่หมื่น ลิตร ผมใส่ลงไปเลย เมื่อคุณใช้หน่วย เอ ที เอ็ม ใช้หน่วยลิตร ตัว R ก็ต้องเป็น ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง นะครับ ถ้าใครจำหน่วยได้ มันคือ เอ ที เอ็ม ใช่ไหมครับ คูณกับลิตร หารด้วยโมล คูณกับเคลวิน ส่วนอุณหภูมิก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบสาม บวกกับ ยี่สิบสอง เหมือนเดิม เครื่องหมายหารยาวหน่อย <laughs> อ่าละครับผมกดเครื่องคิดเลขก็จะได้คำตอบออกมาคือ ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ โมล โห เยอะมากเหมือนกันนะครับ นี่คือคำตอบข้อ A ซึ่งก็ตรงกันกับเฉลย อ่า เก่งไหมล่ะครับ หลังจากที่เราทำข้อ A เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูข้อ B กันบ้าง ข้อ B เขาถามหาอะไรเอ่ย ถามหามวลของออกซิเจนในหน่วยกิโลกรัม จำได้ไหมครับที่ผมบอกสูตรเราก็คือสูตรที่โมลมีค่าเท่ากับกรัม นี่คือมวลนะครับ ในหน่วยกรัมส่วนด้วย เอ็ม ดับเบิลยู ก็คือ มวลโมลาร์ ตอนนี้เราได้อะไรมาแล้วครับจากด้านบน เราได้โมลมาแล้ว เราได้ เดี๋ยวนะ อ่ะเขาให้มวลโมลาร์มา เราได้มวลโมลาร์ ดังนั้นคุณจะหากรัมใช่ไหม ก็เอา โมลตัวนี้ครับ คูณกับ มวลโมลาร์ นะครับ โมลของเราคือ ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ โมลนะครับ คูณกับ มวลโมลาร์ที่โจทย์กำหนดให้มานั่นก็คือ สามสิบสอง กรัมต่อโมล กรัมต่อโมล โมลโมลตัดกันไปก็เหลือแค่ กรัม อันนี้เบื้องต้นผมได้คำตอบมาคือ หนึ่ง แปด สี่ เก้า หก ศูนย์ กรัมนะครับ แต่ว่าเขาอยากได้หน่วยเป็นกิโลกรัมใช่ไหมล่ะ หนึ่งกิโลกรัมมี หนึ่งพัน กรัมก็ หนึ่งพัน หารก็ได้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ จุดเก้าหก กิโลกรัมนะครับ นี่คือมวลของออกซิเจน ก็เป็นการตอบ คำถามข้อ บี สำหรับข้อนี้